ลมวอย สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาโคกเขาป้าคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องมา เห็นแล้วดอกแรกแหกหมาน คันหมานจังสิบอกพี่กัดเด้อค่ะเด้อ คันหมานสิบอกสิเขียนบอกพี่กัดเลย นี่
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกๆท่าน
ดอกแรก มาใกล้เติบอยู่ หากสิหมานปานใดเห็ดไข่ขาวค่ะ ตอง
อัดเพิงตองครับ
ไม่ห่างไม่หมาย อ้าวงาม
ไข่เขียวครับดอกจุ่ม
อืม
หนุ่มเลย
ปาด
ออกคู่กันเลย
ให้ตรงตรง
เพิงตองครับพี่น้อง เฮ็ดกระลอยล้อแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าแดดออกแล้วมันแห้งแล้วไหม
เออ แดงลาย
แห้งแล้วก็คาดว่ารอฝนครับ ออกเฉพาะมองอีหลีแต่ละป้านี่เฮ็ด ออกเฉพาะโซน คือผู้ใดหมานแล้วก็หมานเลย ผู้เขารุ่นนี่ก็ต้องทำใจครับเขาที่หลังนี่ <laughs> เอา
น้อย
เอา
น้อยๆบ่ยันบ่หมานยัน
พ่อ พ่อละ
ยันบ่หมานพี่น้องเบิ่ง เป็นระบบเหลือง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอุ้ย
พี่ โอ้ยเห็ดละโงกเหลืองครับว่าแม่นสิบ่พอแล้วดินี่
อืม ไป
ย่างจนว่า
หากบ่ได้ทายตอนยาง
ครับ
เดี๋ยวเอาหมูแดงออกก่อนเต็มเต็มข่อยเลย
เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆครับ
โอ้ย
โอ้ยมาเด้อขวัญ มือนี่
ยางโดนแห้ง
อ่ะ อย่างน้อยๆก็ได้บายเฮ็ดละโงกน้ำแล้วล่ะมือนี้ก็ได้ บายมาสองสามมือแล้วก็ได้บายต่อเนื่องก็ไข่แน่อยู่ดอกครับพี่น้อง
อืม
พี่จุ่มพี่มานี่ ใบไม้ออกนี่
บังแดดให้บ่อืม มืดบ่เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่มืดบ่มืด
ว่างก่อนว่างก่อน
พอดี
บ่หาตัดหลาย
อ่ะ เอาไปเฮือนก็ว่าสิได้กินบ่ได้กินเองดอกพี่น้อง
หายาก
เจ้าของอยากกินว่าซั่น ก็บ่ได้กินครับ
นี่ อ่า
พูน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 อีกเดี๋ยวผมปุ่มกันเปลี่ยนมุมก่อน
ไปทางคุณ
แหวกมาแหวกมา แหวกมาเรื่อยๆแหวก
โอ้ยเฮ็ดก็เฮ็ดก็สิอยากเกิดอยู่ดอกของมันแห้ง
แหวกมาเรื่อยๆแห้งครับแห้งแล้วเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหายากแล้ว
ปลานี่ปลา อืม
บ่แม่นว่าหาง่ายที่หายากอีหลี
ปลานี่หานี่
พวกผมก็มีแต่คิดว่าอ่ะก็บ่เป็นหยังเอาให้ผู้เฒ่าเพิ่นไปกินจังซี่นะ
เดี๋ยวเราค่อยหาใหม่เพิ่นว่า
แม่นเดี๋ยวเฮาค่อยหาใหม่เฮามีโอกาสหลายกว่าเพิ่นหาจังใดก็พอได้กินอยู่ดอกพะนะว่า
อืม
หาไปหามาเฮ็ดจังหมดไปซื่อๆมา
<laughs>
เอาไป
บ่ได้ซีมเฮ็ดละโงก บ่ได้ซีมแค่เทื่ออีหลี
บ่บ่บ่ทันได้กินนี่หลีครับนี่ผู้หานี่บอกตรงๆเลย
มีแต่เห็ดผึ้งโขม
ครับว่าสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้น้ำน้ำลายเหียนำกับบ่ได้เฮ็ด ก็อ่ะก็บ่เป็นหยังครับก็แบ่งปันกันกินก็
มันฝนสิตกใหม่อยู่ดอก
แม่นแม่นจังไดเฮาก็มีโอกาสได้กินอยู่แล้ว
อืม
บ่เป็นหยังครับ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลยพี่น้อง <laughs> ฮ้อนครับแต่ก็มีลมโกกแน่นิดหน่อยแต่ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้ออาจสิฮ้อน ฮ้อนแฮงฮ้อนขึ้นเรื่อยๆ ป๊าดโธ่ ฮ้อนเย็นดีเนาะเฮ้ยเนาะ ฮ้อนเย็นดี <laughs> แม่นหยัง
ไม่สุกนี่ล่ะ เห็นบ่
บ่ทันเห็น
ต้องซูม
โอ้
เห็นบ่เคยเห็นโตจังสี่ล่ะเคยถือเลขเลย ทุกเทื่อ อืมอืมอือ
โอ้นั่นนั่นนั่นอู้ย
เห็นชัดบ่ เขาคอยย่างเขาคอยย่างไปเรื่อยๆ
นั่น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  นั่น พวกผมพ้อยามใดนี่คุ้นทุกโตครับแล่นครับพี่น้อง สัตว์ป่าคุ้มครองอีกชนิดหนึ่งครับผมตระกูลตะกรวด
อืม มัน
นี่
อืม
พ่อเพิ่นยามใดนี่
มีโชคเลยอ
คุ้น คุ้นคุ้นืคน
มพอ
อุ้ย
อืม
อุ้ยคือหูจะคว่ำแท้
ว้าดนี่น่ะแม่นแม่นแล่นอยู่บ่
อุ้ยอย่าออกไปถนนเด้ออย่าออกไปถนนเด้อ แล่นครับนี่ล่ะแล่น
อืม
บ่ บ่แม่นตัวเงินตัวทองครับนี่
ให้โชค ให้โชคให้ลาภเด้อ
แล่นของแท้
ให้ข้อยถือเลขเด้อ
อาโศกโศกมันมันให้โศกกันเด้อครับสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับห้ามจับ
อืม
ไปรับประทานนะครับ <laughs>
สมเพิ่นคุ้นเบิ่ง
มึงโอ้หูจะคว่ำเนาะ คุณคน ห้ามออกไปถนนพูนไปเข้าไปในป่าเลย รถสิตำ
โอ้
ไข่ดาวครับกินจ้อๆริมข้างถนนนี่ล่ะ เห็ดละโงกครับ ตานอนเฝ้านะ
<laughs> โอ้ย
นี่แหละครับเอาจ่อๆริมถนนลาดยางนี่แหละ
โอ้ยดอกมันบานจ้า แตกแล้วมื้อนี้ก็มาหาเล่มค่ะพี่น้อง
ไข่หนึ่งครับพี่น้อง
เล่มได้ส่ำใดก็เอาไปแกงกินพอ เพราะว่า ไม่คือแล้ว
คือคือคือสิได้กินอยู่เนาะเที่ยวนี้เนาะ
อืมเขามาในป่ากะวังเวงแน่อยู่ <laughs> บ่มีคนค่ะพี่น้อง มีแต่คนที่เพิ่นอยู่นำรถสองคนนั่นแหละทีนี้ก็อันนี้
เป็นเรื่องปกติครับพี่น้อง
มัน
ตามธรรมดามันก็คือว่านั่นล่ะเห็ดมันสิหลายกว่านี้ครับ เพราะว่าทุกปีฝนมันก็นั่นดีอยู่เนาะ ปีนี้มาฝนเพิ่นก็บ่ค่อยดีปานใดจั่งซี้ แป๊บเดียวมันก็แห้งก็แล้งไปเห็ดก็ชะงักการออกการเกิด
อันนี้มาซ่อมปลาเด้อค่ะเด้ออันนี้มาซ่อมปลาสิบอกก็ได้ มาปลาไทยอ้าย
โอ้ยบอกมันสิเป็นหยังก็บอกเพิ่นไปโลดว่า
มาปลาลิงปลาหนองฮีดูกอึงค่ะพี่น้อง
อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดมาซ่อมเบิ่ง
เออตอนแรกก็บ่บ่ทันได้อยากบอกดอกเพราะว่าเห็ดเห็ดบ่ได้ย้านพี่น้องมาแล้วบ่ได้เห็ดนะครับ
เฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าเขามาในป่านี่ก็มันบ่มีคนบัดทีนี้เฮาก็เลยหาหิมป่า
แม่น แม่น
หาหิมป่าไกลหนทาง มันก็บ่มันมันคนบ่หลายเฮาก็บ่หารเขานะ นั่นแหละมัน
<laughs> แต่ว่ามีสัญญาณโทรศัพท์อยู่ครับ แต่ว่าเห็ดมันบ่มีพี่น้อง
เฮ็ดบ่มี
เห็ดเห็ดเห็ดบ่มีเลย
ห่างแฮงเพราะว่า
ห่างแล้วห่างแล้ว
เป็นชั่วโมงชั่วโมง
แม่น
ดอกหนึ่ง โอ้ เห็นไปล่ะพูด พูดพูด
พู้นแตกสวดๆอยู่พู้น
พูด พูด พูด
พู้น
พูดพูด
พู้น
พูด พูด
พู้น
พูด พูด โอ้พูด
ไปพู้นไปทางใกล้ๆพู้น
พูด เด็กสวดๆเรื่องหนึ่งคือยังนอนสบายบืออยู่
ว้ายตื่นคนเดะ
เออ เออคันเขาตื่นคนแค่แน่อยู่ อย่าให้แต่เฮาตื่นเขา ปกติปลานี่เฮ็ดข้าวแป้งเฮ็ดข้าวป้ายนี่สิเป็นปืนเลยเด้
เอ
เฮ็ดดิ้น
ยเห็ดดินนี่ เดี๋ยวบ่เห็นฮอดขี้ดินพู้นแหล้ว ป่านี่ พี่อีกดอกหนึ่ง
ไหน ปีแรกแม่นอยู่
นี่
ปีสองปีสามมัน
แต่เก่านี่เหลียวบ่เห็นขี้ดินเลยเดะนี่ขาวจากภาคมีแต่เห็ดดินครับ ป่านี่ เห็ดเขาไข่หมู่นี่เห็ดไข่เขียวหมู่นี่เต็มเลย
มาปีแรกมันจะคักทีเดียว
มาปีแรกครับครับ มาปีแรกนี่ย่างบ่พอชั่วโมง
ย่างในหิม
สองตาเต็มพูนเลย
ในหิมหนทาง
ครับ ปีนี้ติย่างหมดมื้อย่างค่ำก็บ่ได้พอครึ่งตาครับ <laughs>
ย่างอวยหารถแล้วแหละค่ะพี่น้อง
ย่างกลับไปหารถเรื่อยๆครับมันนี่เห็ดไข่ขาวครับพี่น้อง
ดังเหินล่ะ
นี่ปกติสิเป็นดอกจั่งซี้ล่ะ นี่
ทุกปีที่มา
แล้วก็มีแต่ดอกบักส่ำจานครับ
เอ้ย ไปเฮือนล่ะค่ะพี่น้องไปเบิ่งไปต่อเมนูอยู่ข้างเฮือนเลยค่ะพี่น้องเพราะว่า บ่เป็นหยังสาวเจ้ยสิมาทางใกล้ใกล้เติบก็บ่ใกล้ปานใดดอกบ่ซ้ำจากอ่าบ้านหัวนาบ้านสาวเจ้ยอยู่ไปสังขะเด้อค่ะเด้อบ่ซ้ำ
อันนี้ระยะทางก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบโลครับ
แม่นคันแม่นไปสังขะก็ร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบกิโลค่ะ
แม่นอันอันนั้นไปกลับก็สองร้อยกว่าอันนี้ไปกลับก็ร้อยกว่าโลครับ
บัดทีนี้ก็เลยได้ตัดสินใจมาทางพี่เพราะว่าอันแถวบ้านเจ้าของแถวอำเภอไกลๆเคียงๆ
เพิ่นหาหมดแล้ว
ก็ กะสาวเจ้ยไปจังซี่คันสาวเจ้ยลงคลิปจังซี่มันก็ป่าแตกเทิงไต่แหน่เทิงอันนี้แหน่ ก็บ่ว่ากันดอกค่ะคนเพิ่นหากินหาอยากเพิ่นอยากกินคือกันน่ะก็เฮานั่นแหละ
แม่น
ก็เลย
พวกผมก็เลาะไปหาเรื่อยๆล่ะครับพี่น้อง
สาวเจ้ยก็เลยรอหาเรื่อยๆค่ะไปไปบ่ต้องเว้ายาวเดี๋ยวไปต่อเมนูก็คือว่าอยากอธิบายให้ฟังอะนะ
แม่นป่า แม่นปะ
ก็เลยว่ามื้อนี้มันมีมื้อหมานแล้วก็มื้อบ่หมานเนาะค่ะเนาะไป
แม่น
สิเป็นจังซั่นแหละสาวเจ้ย
ครับก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆล่ะครับพี่น้องป่าใดเห็ดออก